ตอนที่ลงมือถักนะคะ จะเป็นการถักสลับสี ผังลายจะขึ้นให้ตรงมุมซ้าย หนึ่งช่วงลายก็คือให้ดูตรงสีน้ำเงินตัวนี้นะคะ อันนี้หนึ่งช่วงลายหนึ่งช่วงลายความกว้าง วัดแนวนอน ตรงนี้8หลักสูง8แถว แล้วเราก็ถักซ้ำเหมือนเดิม1ถึง8 1ถึง8วนไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นด้านโชว์งาน ด้านโชว์งาน จะไม่ล้างถ้าเราถักแบบนี้ เป็นการโยงไหม ดูวิธีถักข้างในคลิปได้เลยนะคะ จะบอกวิธีการโยงตัวนี้ให้ สวัสดีค่ะ พี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส VE009 เสื้อกั๊กนิตติ้งผสมสีคอวี EP นี้จะเป็น EP 2 ข้อมูลใน EP 2 นะคะ เราจะมาถักตัวเสื้อ ลายตัวเสื้อที่ถัก จะมีการถักอยู่2ช่วงนะคะ ช่วงแรกที่ต่อจากฐานตัวนี้จะเป็นการถักแบบวนวงกลมนะคะ ขอบเอวตรงนี้พี่เมย์เริ่มทั้งหมด15แถว หัวแม่นิดที่ใช้เป็นหัวเล็กนะคะ3มิล เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นหัวขนาด4มิล เวลาเราเปลี่ยนนะ เราจะเปลี่ยนข้างขวาก่อน ถ้ากรณีที่ของคุณเป็นแบบเปลี่ยนหัวได้นะคะ ถ้าเป็นแบบเปลี่ยนหัวไม่ได้ ตอนนี้เราจะพักด้านนี้และใช้4มิลในการถัก พอถักครบเสร็จแล้วห่วงทั้งหมดมันจะย้ายไปอยู่ในตัว4มิลนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบเปลี่ยนหัวได้ เราจะถอดด้านขวาออกก่อน ด้านซ้ายยังไม่ถอดนะคะ จนกว่ามันจะวนกลับมาครบ ใส่4มิลค่ะ จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ เราใส่ marker ลายที่เราใช้ถักจะเป็นผังลายนี้นะคะ ตอนที่ถักจะขึ้นให้ตรงมุมด้านซ้ายฝั่งทางนี้หนึ่งลายมันจะใช้ทั้งหมด8ห่วง เวลานับ8ห่วงนับแนวนอนนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8และใช้ทั้งหมด8แถว แถวจะนับขึ้น1 2 3 4 5 6 7แล้วก็8อันนี้คือ1ช่วงลายมันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถ้าเราจะใช้ตัวช่องว่างเนี่ยเป็นสีขาว ตัวกากบาทจะเป็นสีน้ำเงิน ถ้าเราจะใช้ตัวนี้เป็นสีน้ำเงิน ตัวกากบาทจะเป็นสีขาวนะคะ วิธีที่ถักแล้วไม่งงถักตามผังลาย ตรงที่เป็นสีขาวก็ใช้สีขาว ตรงที่เป็นกากบาทใช้สีทึบค่ะ เวลาเราอ่านผังลาย ถ้ากรณีที่เป็นการถักวนวงกลม มันจะเริ่มอ่านจากด้านขวานะคะหนึ่งช่วงลายแรกมันจะอ่านเป็นสีขาว4สีฟ้า2แล้วถักสีขาว2แล้ววนกลับมา ขาว4ฟ้า2ขาว2ถ้าคุณนับแบบนี้มันจะกลายเป็น6เห็นไหมคะ1 2 3 4 5แล้วก็6เริ่ม4 2 6แล้วมันก็จะวนต่อเป็น2กับ6 2กับ6วนจนครบตามจำนวนที่เราคำนวณไว้ว่ารอบตัวเราจะถักทั้งหมดกี่ลายนะคะวิธีคำนวณย้อนกลับไปดูที่ EP 1นะคะ1ลายจะใช้8ห่วงจำนวนห่วงที่คุณเริ่มต้นมาจะต้องหารด้วย8ลงตัวแล้วพอเราถักครบรอบแถวที่1เสร็จแล้วขึ้นแถวที่2อ่านลายจากตัวนี้ ขาว3ฟ้า2ขาว3อันต่อไปมันก็จะเป็น ฟ้า2ขาว6วนรอบ ขึ้นแถวที่3อ่านจากตัวนี้ ขาว2ฟ้า2ขาว4ฟ้า2ขาว6วนรอบ วนกลับมาอ่านทางนี้เสมอเลยนะคะถ้ากรณีที่เป็นการถักวนวงกลมอ่านทางเดียว เรามาดูวิธีถักค่ะตอนที่เราถักนะ ให้ระวังตรงช่องที่มันเป็นการถัก ยาว4แบบนี้ตอนโยงนะคะจะโยงแค่2แล้วก็ตัวนี้ มันถักสีฟ้า6ตัวเห็นไหมคะ สีฟ้า6ตัวเวลาโยงไหมด้านหลังจะโยงแค่3จะตัดครึ่งเพื่อไม่ให้ตัวไหมด้านหลังมันหย่อน เราจะใส่ marker ตัวนี้นะคะเป็นจุดเริ่มต้น ไหมที่เราจะเริ่มต้นเป็นสีขาวตอนนี้หัวแม่นิดอันขวามือเป็น4มิลซ้ายมือเป็น3มิล อ่านผังลายค่ะแถวที่1สีขาว4สีขาว4มันเป็นตัวยาวนะคะเพราะฉะนั้นเราจะถักสีขาว2แล้วเราโยงด้านหลัง ตัวที่1ลายนิดนะคะ ปล่อยหางไว้2เราโยงสีฟ้าค่ะ เวลาเราโยงระวังไหมตัวนี้มันจะพันกันนะ เราจะต้องโยงเพื่อไม่ให้ไหมด้านหลังมันพัน ถ้าไหมด้านหลังพันเราจะเสียเวลาในการคลี่ออกนะคะเวลาโยง ปัดไหมสีขาวลงไปสีฟ้าขึ้นจับสีขาวขึ้นมา ถักสีขาว3 4มาดูข้างหลัง สีฟ้ามันถูกโยงไว้ นะคะมันโยงมาที่ตัวที่2เพราะฉะนั้นด้านหลังมันจะไม่ยาวมาก สีฟ้าจะถัก2 1 2ต่อไปเป็นสีขาว สีขาวทั้งหมด6ตัวค่ะ เราดูตัวนี้นะอย่าให้มันติด ปัดสีขาวลงข้างล่าง6ตัวเราก็ถักไปก่อน3ตัว3ตัว จับสีฟ้าขึ้นมาบนสีขาว ฝากไหมข้างหลังไว้ จับสีฟ้าพาดไปข้างหลัง ถักสีขาว3ขาว6นะคะต่อไป ตัวนี้จะต้องไม่ติดกัน ต่อไปเป็นฟ้า ฟ้า2ไปเป็นขาว1 2ขาว6นะคะ พอขาว6ไหมขาวอยู่แบบนี้เอาสีฟ้าขึ้นมา ข้างบน ไขว้กันไว้ เอามือจับสีฟ้าไว้ ถักสีขาว มันจะเป็นการโยงสีฟ้ามาค่ะ เพื่อไม่ให้มันห่างเกินไป ตรงนี้ต้องไม่ตึงและไม่หย่อนนะคะแรงมือพอดีพอดีนะ ข้างหลังมันจะเป็นแบบนี้ ไปเป็นฟ้า2ขาว1ขาวมัน6ตัวนะคะ6ตัวทีนี้มันเป็นทางยาวอ่ะเราอย่าลืมโยงด้านหลัง โยงข้างหลังโยงฟ้าขึ้นมา ปัดขึ้น แล้วถักสีขาว ถักแบบนี้วนรอบค่ะแถวที่1เวลาเราถักแถวที่1นะคะไหมหลักอ่ะมันจะเป็นสีขาวเราเอาไหมสีขาวเนี่ยค่ะใส่ในมือ แล้วก็สีฟ้าเนี่ยใช้นิ้วเกี่ยวเอา สีขาว3นะคะเนี่ยเกี่ยวขึ้นมา แล้วก็ปล่อยสีฟ้า นี่นะคะต่อไปเป็นฟ้า สีขาวอยู่ในมือหลัก พันไว้แบบนี้ ส่วนสีฟ้านี้ใช้เกี่ยวเอาเกี่ยวแบบนี้ ปล่อย ไปเป็นขาว ขาวจะอยู่ในมือ โยง ลายมันจะจบด้วยสีขาว แล้วนับจำนวนมันจะได้6พอดี ตอนเราเริ่มด้วยสีขาว4แล้วเราก็ถักสีฟ้า2วนกลับมาหลักสุดท้ายเป็นสีขาวเอามาชนมันจะเป็น6จบลาย เลื่อน marker พอเลื่อน marker เสร็จแล้วนะคะ ฝั่งทางด้านซ้ายมือ เปลี่ยนไม้นิด เราจะเปลี่ยนไม้นิดเอาหัวขนาดเล็กออก ใช้4มิลในการถัก ตอนนี้สองข้างเป็น4มิลทั้งคู่แล้วนะคะ ตรงนี้ล็อกให้แน่น ดู pattern ของแถวที่2แถวที่2สีขาว3สีฟ้า2พอเลื่อน marker เสร็จแล้วนะคะ ถักสีขาว3ทีนี้ถ้าเป็นสีขาว3เราดูสีฟ้านะฟ้าอยู่ไหนมันไกลเห็นไหมคะ อันนี้มัน2อันนี้มัน3มันเป็น5เพราะฉะนั้นเราโยงก่อน ถอยเวลาถอยกลับนะคะ ถัก1เสร็จแล้วโยงสีฟ้ามา อย่าให้ตรงนี้มันไกลมากไม่งั้นเดี๋ยวตรงด้านหลังมันจะหย่อน โยงสีฟ้า แล้วถักต่อ สีขาว3สีฟ้าถูกโยง ต่อไปเป็นฟ้า2 1 2แล้วขาวจะกลายเป็น3บวก3ก็เป็น6เวลาถักขาว6นะคะก็ถัก1 2 3แล้วโยงค่ะ โยงฟ้าขึ้นมา โยงฟ้าใช้มือเนี่ยกดไว้ แล้วถักด้วย สีขาว สีฟ้ามันจะถูกโยงอยู่ข้างหลัง ต่อไปฟ้า2 ขาว สีขาวจะอยู่ในมือตลอด 2 3โยงสีฟ้า โยงฟ้าขึ้นมา ลอดสีขาวข้าม 1 2 3ลายมันโชว์ด้านนี้นะคะแต่ว่าด้านหลังก็สำคัญด้านหลังเป็นการโยงไหม ไหมของคุณจะต้องไม่โยงห่างกันเกินไป เพราะถ้าห่างกันไปเวลาเสื้อเอาไปใส่มันจะใส่ไม่สบาย มันจะหย่อนหย่อน วิธีไม่ให้มันหย่อนเราก็ใช้วิธีโยงค่ะ ขาว 3ถักเบาๆมือนะคะไม่ได้ถักตึงมาก โยงฟ้าโยงแบบนี้ เอาขาวขึ้นมา คุณดูไหมนะคะไหมมันจะไม่ได้ติดกันนะตัวเนี้ย นะคะไหมมันจะถูกคลายออก ถ้าใครถักแล้วไหมมันติดกันพันกันเนี่ย เราจะไปเสียเวลาในการคลี่ไหมอีกนะคะ นะไหมไม่พันนะ ต่อไปสีขาวมันอยู่ด้านล่าง 3โยงสีฟ้า 1 2 3ไปเป็นฟ้า อันนี้เป็นไหมสีฟ้าที่ถูกโยง ถักลายนี้วนรอบค่ะ จบงานแถวที่2นะคะเลื่อน marker ต่อไปดู pattern แถวที่3แถวที่3นะคะเริ่มด้วยสีขาวเหมือนเดิม สีขาว2ทีนี้ถ้าเป็นสีขาว2มันจะยาวเกินไป เราก็แค่1ห่วง แล้วเราพาดนะคะ พาดสีฟ้า แล้วถักสีขาวอีก1ห่วง สีฟ้ามันจะถูกพาดไว้ข้างหลัง ต่อไปเป็นสีฟ้า เอาสีขาวไว้ในมือ สีฟ้าเราใช้ดีดเอา สีฟ้า2ต่อไปเป็นสีขาว 1 2 3พาดสีฟ้า 4 5แล้วก็6อันนี้เป็น pattern ของแถวที่3เสร็จแล้วก็ต่อด้วยสีฟ้าค่ะ เราเวลาดู pattern เราต้องดูลายเชื่อมต่อด้วยนะ แล้วมันก็จะเป็นสีขาว ขาว2นะคะ2บวกกับ4ก็จะเป็น6เราก็ถัก3พอถัก3เสร็จแล้วโยงสีฟ้าขึ้นมา โยงฟ้าปัดขาว1 2 3เราอย่าลืมโยงไหมด้านหลังจะเป็นแบบนี้ พอถึงสีฟ้าเราก็ดีดสีฟ้าขึ้นมา อันนี้เป็นแถวที่3แล้วค่ะ ต่อไปเป็นแถวที่4นะคะ พอเราเลื่อน marker เสร็จแล้วดู pattern นะ แถวที่4มันจะเริ่มด้วยสีน้ำเงิน เราก็โยงสีน้ำเงินมาเลย น้ำเงิน1ต่อไปเป็นขาว1น้ำเงิน4ตอนที่ถักน้ำเงิน4นะ เราก็จะถักน้ำเงิน1 2และพาดสีขาว ขึ้นข้างบน ปัดสีน้ำเงิน โยงขาวนะคะ สีขาวมันจะถูกโยงไปข้างหลัง ต่อไปเป็นสีขาว1น้ำเงิน1บวก1เป็น2อันนี้คือแพทเทิร์น ต่อไปเป็นสีขาว พอขาวเสร็จแล้วน้ำเงิน4 1 2โยงสีขาวขึ้นข้างบน ปัดสีน้ำเงิน 3 4ขาว1น้ำเงิน2น้ำเงินฝั่งนี้1นะคะแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ ช่วงต่อไปก็ขึ้น1 1บวก1ก็เป็น2แพทเทิร์นจะเป็นตัวนี้ จบงานแถวที่4ค่ะโดยการที่ถักสีน้ำเงิน ลายมันจะกลับมาชนกันแบบนี้ เลื่อน marker ต่อไปเป็นแถวที่5แถวที่5ลายมันจะเริ่มด้วยสีขาวนะคะ ถักสีขาว2ขาว2ต่อไปเป็นสีน้ำเงิน น้ำเงินหรือฟ้านะคะทั้งหมด6ตัว เราก็ถัก3พอถัก3เสร็จแล้ว โยงสีขาวขึ้นมา แล้วถักสีฟ้า สีขาวตรงนี้2ตัว ไปเป็นสีฟ้า ตัวนี้อย่าให้พันนะคะตรงขวามือ3แล้วเราก็โยงสีขาวขึ้นมา สีฟ้า6สีขาว2ด้านข้างก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ตัวนี้ไม่พันกัน จบงานแถวที่5นะคะโดยการที่เลื่อน marker แถวที่6ขึ้นด้วยสีขาวค่ะ สีขาว1แล้วสีฟ้า6นะคะ เราก็จะถักสีฟ้า3 2 3พอสีฟ้า3เสร็จแล้วโยงสีขาวขึ้นมา ข้างหลัง ถักสีฟ้าอีก3เป็น6สีฟ้ามันจะถูกขั้นด้วยสีขาว2หลัก เราก็ถักขาว2 1 2ต่อไปฟ้า6 1 2 3โยงสีขาวขึ้นมา ตอนที่เราถักถ้าช่วงที่เป็น หลักตั้งแต่4ขึ้นไปนะคะ4 5 6อย่างเงี้ยเราต้องโยงด้านหลัง เพื่อไม่ให้ด้านหลังมันหย่อน ไปเป็นแถวที่7นะคะพอเลื่อน marker เลื่อน marker เสร็จแล้วดู8ห่วงตรงนี้นะ ลายมันจะเอียง เราจะเริ่มด้วยสีฟ้านะคะ สีฟ้า6เราก็ถักสีฟ้า3แล้วโยงสีขาวขึ้นมา ถักสีฟ้าอีก3สีขาว2อันนี้แพทเทิร์น8หลัก พอขาว2เสร็จแล้วต่อไปก็เป็นฟ้า ฟ้า6ถักฟ้า3แล้วโยง สีขาว2 จบแถวที่7นะคะ ตรงนี้จะมีสีขาว2เลื่อน marker เสร็จแล้ว พอเลื่อน marker เสร็จแล้วนะคะ ขึ้นแถวที่8นะ แถวที่8จะเริ่มโดยการที่ถักสีขาว2สีฟ้า1สีขาว2แล้วก็สีฟ้า มันจะเริ่มโดยการที่ถักสีขาว2นะคะ ฟ้า1ขาว2ฟ้า1แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสีขาว สีขาวตอนที่จบ2ห่วง แล้วแพทเทิร์นต่อไปมันก็จะเป็นสีขาวอีก เพราะฉะนั้นสีขาวตรงนี้ เริ่มอีกอันหนึ่งจะเป็น สีขาว เราก็โยงสีฟ้าขึ้นมา ถักสีขาว2ฟ้า1ขาว2ฟ้า1แล้วก็ขาว4ขาว4เราก็ถักขาว2โยงสีฟ้าขึ้นมา ก่อนโยงก็แทง โยงสีฟ้าขึ้น ฝากไว้ข้างหลัง ถักสีขาว พอถึงแถวนี้มันก็จะครบ8แถว เราจะเห็นเป็นลายพอดี1ช่วงลายมีทั้งหมด8แถว พอครบแถวที่8เสร็จแล้วเราก็จะวนกลับไปถักแถวที่1ถัก1 2 3 4 5 6 7 8 1ถึง8วนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วสีฟ้ามันก็จะต่อขึ้น สีขาวก็จะอยู่ตรงสีขาว ถักสูงขึ้นมาช่วงหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูลาย เราถักมาเรื่อยๆนะคะ ตามผังลายที่เราถักตั้งแต่เริ่มต้น ลายที่เราดูจะเป็นลายนี้นะคะ ที่เป็นสีฟ้า อันนี้ช่วงลายช่วงที่2ลายที่โชว์จะเป็นสีขาวกับสีฟ้า ทั้งขาวทั้งฟ้าตัวนี้นะคะ เป็น pattern เดียวกัน ดู pattern เดียว ถักสลับสีสองสีได้ลายออกมาสองลายแบบนี้ เราถักต่อไปนะคะ จนได้ความสูงตามต้องการ พี่เมย์จะถักสูงขึ้นไปวัดตั้งแต่ขอบตรงนี้นะคะ จนถึงใต้รักแร้ จะถัก30เซนค่ะ ก่อนที่เราจะมา แยกเป็นชิ้นหน้าชิ้นหลังกันนะคะ ตอนนี้ให้เราถักต่อ ข้อมูลทั้งหมดนะคะ ของเสื้อตัวนี้ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมดเลย พี่เมย์จะมีเขียนแนะนำไว้ที่เว็บไซต์ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ